อ่าโอเคต่อไปครับกรณีท่อปลายเปิดครับ นักเรียนท่อปลายเปิดก็นึกถึงท่ออันนี้แหละแต่ในท่อนี้ไม่มีอะไรแล้ว เอาอะไรออกไปแล้ว
การ
เอาลูกสูบออกไปแล้วก็เป็นท่อแบบนี้เลยนะเป็นท่อปลายเปิดโอเคนะครับอ่าถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยนะในกรณีที่เป็นท่อปลายเปิดเช่นเดิมเราก็ไปสนใจที่อะไร ความยาวคลื่นความถี่และความถี่ที่สำคัญคือความถี่อะไรครับ ความถี่มูลฐานก่อนเลยเอาสร้างท่อปลายเปิดขึ้นมาก่อน อ่า เขียนเลยนะเขียนเลยตรงนี้ อันดับแรกก็คือที่อะไรก่อนเลยครับ ที่อะไรก่อนเลยที่ F อะไรก่อนเลย ที่ เอฟ ศูนย์ ก่อนเลยต้องตั้งต้นที่ เอฟ ศูนย์ ก่อน อ่าปลายเปิดแสดงว่าซ้ายก็เปิดขวาก็ทำไม ก็เปิด เราก็เอาส้อมเสียงนักเรียนแล้วแต่นะจะสั่นหน้าหรือสั่นอะไร สั่นหลังก็ได้นะสั่นหน้าก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมสั่นหลังก็อย่างนี้นะแล้วแต่นะ แต่ส้อมเสียงที่เอามาสั่นก็เป็น F อะไร เอฟ ศูนย์ อย่าลืมความถี่มูลฐานต้องได้กี่บับ หนึ่งบับและหนึ่งบับอยู่ตรงไหนเอาว่ามาสิ ในท่อเนี่ยเมื่อเสียงวิ่งเข้าไปในท่อเนี่ยแล้วหนึ่งบับอยู่ตรงไหนเพื่อให้ซ้ายกับขวาเป็นปฏิบัติเพราะความถี่ต้องอยู่ตรงกลางนั่นเป็นจิกตรงกลางไว้เลยครับ แล้วก็วาดนะฮะ วาดซ้ายใช่ไหมแล้วก็พาดไปออกขวา เช่นเดียวกันบนก็มาตกอะไร มาตัดที่ตรงกลางก็ออกอะไรครับ ออกขวาเพราะนั้น จะเห็นว่ามันจะเกิดปฏิบัติกี่ที่ สองที่ใช่ไหม antinode มีสองที่เนี่ย antinode มีสองที่ ถูกไหมครับก็คือดังกี่ดังนั่นแหละดังทั้งปากซ้ายก็ปากอะไรปากขวาเช่นเดิม ให้ท่อยาวเป็น L ให้ท่อยาวเป็น L เหมือนเดิมเลยนะให้ท่อยาวเป็น L อย่างนี้เลยนะให้ท่อยาว L เหมือนเดิมเลย อ่ะ ในรูปคิดดีๆมีกี่ลูป ดูจากรูปมีกี่ลูป
หนึ่งโล
ดูยังไงเป็นหนึ่งลูป ถ้าเราตัดตรงนี้ใช่ไหมมาทำไม
ต่อ
มาต่อตรงนี้มันได้เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งลูปเห็นไหมก็แสดงว่า L คือเท่าไหร่เลยครับตรงนี้
ล่าสุดสอง
อ่า L คือแลมด้าส่วนสองนั่นเอง ถูกต้องนะ อ่ะจากรูป เราบอกว่า L เท่ากับกี่ลูปก่อนเลย หนึ่งลูปก่อนโอเคไหม ก็คือเอาครึ่งลูปที่อยู่ทางซ้ายกับครึ่งลูปทางขวามารวมกันก็ได้หนึ่งลูปเพราะฉะนั้น L คือเท่าไหร่ก่อนเลย แลมด้าส่วนห้า แลมด้าส่วนสองเพราะฉะนั้นเราได้แลมด้าออกมาเป็นกี่ L ครับ สอง L ทันไหมแลมด้าเป็น สอง L อ่าเป็นสมการที่หนึ่ง เช่นเดิมเหมือนเดิมหาใครครับสิ่งที่เราสนใจคือเราหาใคร สิ่งที่เราสนใจคือเราหา หาความถี่ F คือความถี่มูลฐาน เมื่อหาความถี่ F ก็ต้องเริ่มที่ F อะไรครับ F ศูนย์ อ่ะหา F ศูนย์ จาก V เท่าไหร่ แลมด้าคูณด้วย F ก็แทน F ศูนย์ ใช่ไหมเท่ากับ V ส่วนใครครับ
มีส่วน
V ส่วนแลมด้าจะเห็นว่าแลมด้าไม่เหมือนกับกรณีที่ปลายปลายอะไรนะ ปลายปิดเพราะปลายปิดมันคือใคร มันคือ สี่ แอล ใช่ไหมแต่พอปลายเปิดมันเหลือแค่เท่าไหร่เอง
สอง แอล
สอง แอล แสดงว่าความถี่ในปลายปิดกับปลายเปิดก็ทำไมเหมือนกัน ก็มีความแตกต่างกันอ่าแทนค่าเลยก็เป็น V ส่วนได้ใครครับ
สอง แอล
สอง แอล เท่าเหมือนเดิมข้างหน้า V ไม่มีเลขเขียนไว้ก็เขียนอะไรกำกับไว้ครับ
เป็นหนึ่ง
อ่ะหนึ่ง V ส่วนได้ใคร
สอง แอล
สอง แอล เป็นสมการที่สองโอเคไหม สมการที่สองนะ เอาละ เมื่อที่มูลฐานเสร็จแล้วก็ต้องไปที่อะไรต่อ ที่ overtone ที่เท่าไหร่
ที่หนึ่ง
อ่ะ overtone ที่หนึ่งว่าเซเดี๋ยวจะเดินดูเพราะว่าถึงหรือเปล่านะ อ่าต่อไปที่ overtone ที่หนึ่งครับ ที่ overtone ที่หนึ่งมีความรู้สึกว่า กระดาษมันสุดละ หรือว่าคุณไปตั้งค่าเมื่อวานอ่าโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวก๊อปไปวางอีกที่หนึ่งก็ได้ แฮะ อ่าเขียนไปเขียน overtone ที่หนึ่งเขียนไปก่อน เขียนไปก่อนเลยเขียนไปก่อนเลยนักเรียนเขียนไปก่อนเลย
ครูเมื่อกี้ครูเสียงอะไร
อ่ะก็มันเอา อ่ะเขียนไปวาดไป
เอา
แล้วไปตั้ง กระดาษซะแบบว่า อ่ะต่อไปที่อะไรนะ overtone ที่เท่าไหร่
โอเวอร์โทนที่หนึ่ง
อ่ะโอเคที่ overtone ที่หนึ่ง
เอา
overtone ที่หนึ่ง อันนี้เลขหนึ่งนะไม่ใช่เลขสอง เอาว่าเลยครับก็เอารูปไหนมามามาทำเลยเอารูปเดิมใช่ไหมแต่ริ้วรอยทำไม ต้องมีอะไรเพิ่มมาหนึ่งอัน เอ้ยต้องมี loop สิต้องมี loop เพิ่มขึ้นมาหนึ่ง loop นะอ่ะว่าโลด อันนี้ครูสร้างท่อขึ้นมาก่อน F ตรงนี้ต้องเป็น F อะไรนะ F ต้องเปลี่ยนเป็น F อะไร
F prime
F prime หรือ F dash เออเอออ่ะเอาริ้วรอยก่อนริ้วรอยต้องอะไรก่อนต้องจิกไปกี่จิกเนี่ยไอ้จิกไว้กี่อัน
สอง
อ่าสองอันวาดให้ตรงนะวาดไม่ตรงก็แสดงว่าวาดไม่ตรงนั่นเองนะเอาวาดให้ตรงนะ
คุณต้องไทยจะเสื่อม
อ้าวไม่ถูกเหรอ อีกฝั่งนี้ก็เป็นอะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ทำไมต่อ ก็กลบมานี่แล้วก็ทำไมต่อ ก็ปิดตรงนี้ เพราะนั้นตรงปากท่อก็เป็นอะไรเหมือนเดิมครับ เป็นอะไรเนี่ย
ปฏิบัติ
ปฏิบัติในรูปนี้มีบับหรือมีโหนดกี่ที่
โหนดสองที่
มีโหนดสองที่อ่ะซ่อมเสียงที่เอามาเคาะก็ต้องทำไมขึ้น
สาม
ถี่มากขึ้นก็เป็น F อะไรไป F dash แต่ท่อยังคงยาวเท่าไหร่เหมือนเดิม
L
ยาว L ท่อยังคงยาว L อ่ะโอเคนะยาว L อ่ะดูจากรูปได้กี่แลมด้าครับ
แลมด้าหนึ่งครับ
L เท่ากับอะไรเลยกี่ลูปก่อนเลย
สองโล
สองลูปเพราะฉะนั้น L คือ
แลมด้า
แลมด้าโอเคไหม L คือ lambda L คือ lambda ทีนี้นักเรียนก็แทนไปสิใช่ไหมอ่ะต่อไป F นะครับอ่าและ F prime คือใครครับ V ส่วนใคร V ส่วน lambda ใช่ไหม ก็แทนด้วย V ส่วนด้วยใครเลยครับ
แลมด้าเลย
เฮ้ย lambda คือใครเนี่ย
แลมด้า
lambda คือ L เพราะ V ส่วนใคร V ส่วน L แต่สมการข้างบนมันเป็นกี่ L
สอง L
สอง L เราก็สามารถที่จะเอาอะไรครับ สอง V ส่วนด้วยใคร
สอง L
สอง L ค่าเปลี่ยนไหมเนี่ย
เท่าเดิม
ค่าเท่าเดิม ทันไหม แสดงว่าตัวหน้าของ V มันจะเริ่มจากหนึ่งถัดไปเป็นอะไร เป็นสองโดยที่ตัวที่ไม่เปลี่ยนคือ V ส่วนใคร
L
สอง L ถูกไหมเพราะตรงนี้ก็เป็นสมการที่เท่าไหร่ไป สมการที่สอง อ่ะตอบนิดนึง เป็น overtone ที่หนึ่งเป็น harmonic ที่
สอง
สองใช่ก็มันมันคืออะไรสองส่วนด้วยใครไอ้สอง V ส่วนด้วยใคร สอง L ก็เรียกว่า harmonic ที่ศูนย์มันเท่าไหร่ไอ้โทษที harmonic ที่หนึ่งมันคืออะไร
หนึ่ง
V ส่วน สอง L ใช่ไหมทีนี้มันเป็นเท่าไหร่ สอง V แสดงว่าท่อปลายเปิด overtone เพิ่มมาหนึ่ง harmonic ก็เพิ่มมาอีกอะไร
หนึ่ง
ก็เพิ่มมาอีกหนึ่งหนึ่งเท่าต่างกันกับท่อปลายปิดใช่ไหมปลายปิดเนี่ย overtone ที่หนึ่งแต่ harmonic เท่าไหร่
ที่สอง
ที่สาม
สาม
มันมันมันเพิ่มคนละแบบกันอ่าต่อไป overtone ที่สองเขียนเองทำเองพิสูจน์ออกมาเอง เดี๋ยวจะเดินดูแล้วอ่ะเอาเลยนะที่ overtone ที่สอง ที่ overtone ที่สอง เขียนเลยนะวาดเลยนะ แสดงว่าต้องวาดกี่ loop ภายในท่อต้องวาดเป็นกี่ loop
สองลูกครึ่ง
ไม่ใช่ต้องวาดสามสอง loop เต็มใช่ไหมกับอีกครึ่งซ้ายกับครึ่งอะไร
ครึ่งขวา
เออครึ่งขวาอ่ะจิกไปกี่ที่อะไรเนี้ย ก็ต้องเพิ่มมาอีกกี่ loop อะ
สาม
เพิ่มมาอีก loop ก็จิกไว้กี่กี่จุด
สอง
สามจุดนะ แล้วก็วาดเอ้ยให้วาดเองเอาวาดเดี๋ยวจะเดินดู อันนี้ก็ความถี่ก็ต้องมาเหมือนกัน F แต่แต่เอาวาดเลยครับวาดเลย อ่ะวาดเลยนะวาดเลย วาด
ครูย้ำทำไม
เอาวาดเสร็จยัง อะไรแล้วไอ้ที่สอนมันไม่ไม่ได้วาดเลยเหรอหรือว่าฟังอย่างเดียว
ก็ว่าที่กำลัง ครู
ฮะ
กำลังจะวาดเลยครู
กำลังจะวาดอยู่แล้วยังไง
แล้วครูก็ถามว่าวาดหรือยัง
อ้าวแล้วตัววาดยัง
ว่าแล้ว
วาดแล้ววาดเสร็จยัง
อย่าง
เออเอา งงกันเป็นทิวแถวไหน ทิวแถวนี่งงแถวไหน แถวภูเขาใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
พอเป็นทิวถ้างงเป็นสองแถวก็แถวปากซอยนะ
ไม่ขวา ไม่ขวา
ฮะ
ไม่ขวา
ห้วยห้วยอะไรนะ
ขวาขวา
เออมันจะดีนะเอ้ยมันจะดีเหรอนะเอา เอาเช็คคำตอบของตัวเองซิ ว่าออกมาหน้าตาเหมือนกับที่วาดไหม ตรงปากก็เป็นครึ่งลูกใช่ไหมแต่ข้างในมีกี่ลูก มี สองลูกท่อต้องยาวทำไมก่อนเลย ยาวท่อเดิมท่ออีกตรงนี้ก็เป็นปฏิบัติ ตัวนี้ก็เป็นอะไร ปฏิบัติอันนี้ยาวอะไรเหมือนเดิม ยาว L โอเคไหมครับ อ่ะความสัมพันธ์เลยได้เป็นเท่าไหร่
เอ็นนอก
L เป็นกี่ลูกก่อน
สามลูก
สามลูกใครดูไม่ออกเป็นสามลูกบ้างมีไหม เมื่อเป็นสามลูกหรือเท่าไหร่ครับสามอะไร สามแลมด้าส่วนใครส่วนสองเพราะฉะนั้นแลมด้าคือเท่าไหร่ สอง L ส่วนใครครับ ส่วนสามเป็นสมการที่หนึ่งแมนไหม แมนบอแมนหรือไม่แมนแมนนะเมื่อแมนก็แมนนะ จากนั้นก็หาใครครับ F อะไร F พามพามใช่ไหม F แดดแดดเนี่ยนะ ก็กลายเป็นว่า F แดดแดดคือ V ส่วนใครก่อนเลย V ส่วน ส่วนแลมด้าใช่ไหมครับอ่าแทนค่ามาอ่า F แดดแดดมันคือ V แลมด้าคือเท่าไหร่ สอง L ส่วนใครส่วนสามตกไปข้างบน ก็เป็นสามเลยครับ สาม V ส่วน สอง L เอาละ ตรงนี้มีกี่บับ มีกี่บับครับ
สามภาพ
อ่ามีสามบับและหน้า V ก็เป็นอะไรด้วย
สาม
ก็เป็นสามด้วยแสดงว่าตรงนี้เวลาเราสรุปเป็นสูตรเหมือนเดิมไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราจะหา V เอ้ยโทษทีหาอะไรนะ ความถี่ใดๆก็แปลเป็นอะไรได้เลยครับ ไอตัวที่ไม่ไม่เปลี่ยนแน่คืออะไรครับตัวที่ไม่เปลี่ยน V ส่วนใคร
วีสอง L
สอง L แล้วตัวข้างหน้าต้องแทนด้วยใครนะครับ
N
แทนด้วย n ได้เลยเมื่อ n คือจำนวนอะไรครับ
โลบา
จำนวนบาปถูกต้อง จำนวนต่อ อ่ะเสร็จแล้วครับนี่คือการพิสูจน์สูตรท่อปลายปิดไปใส่ โอ้พี่มาล้อกู เสียงแบบละห้อยสร้อยมาก
ครูนี่ปลายปิดหรือปลายเปิด
ปลายเปิด
เมื่อกี้ครูบอกปลายปิด
อ้าวงั้นพูดใหม่ปลายอะไร
ปลายเปิด
ปลายเปิดอ้าว ปลายเปิด อ่ะสรุปเนื้อหา วันนี้เราได้คำสำคัญก็คือคำว่าความถี่มูลฐานคำว่าอะไร harmonic คำว่าอะไร over อะไร overtone เราได้ท่อปลายปิดท่ออะไร ท่อปลายเปิดเราได้สูตรปลายปิดเมื่อหาความถี่ใดๆคือปลายปิดปลายปิด F ที่ N ใดๆเท่ากับสองเอ็น
สอง L หนึ่ง
ลบหนึ่งคูณด้วย V ส่วน
สอง L
เฮ้ยไม่ใช่สอง
สี่ L
ส่วน สี่ แอล แต่ถ้าเป็นปลายเปิดจะกลายเป็น F เท่ากับใคร N V ส่วน สอง แอล อ่ะเรียนเสร็จแล้วเอาตัวอย่างไปทำหนึ่งข้อนะ เฮ้ยข้อเดียวเองนะ อ้าวมันอยู่ไปนี่ตั้งสี่วันอ่ะ เหลืออีกแค่ไม่กี่นาทีแหม กูจำไม่ได้นะ อ่าต่อไปเอาตัวอย่างเลยนะตัวอย่าง
ครูข้อเดียวใช่เปล่า
เอาข้อเดียวเดี๋ยวเอาคิดไปสามข้อ
เฮ้ย ครูอย่าเหมือนครูออยอย่า
อะไร ซ่อมยังไงเดี๋ยวบอกก่อนเอ้ยไม่ต้องซ่อมแล้วเธอซ่อมท้ายบทมาแล้วนะ แต่คนที่ตกเดี๋ยวจะให้ข้อสอบเพิ่มไปนะ
ไม่ได้กันเลย
ไม่ต้องซ่อม
ตอนแรกก็แอบดีใจ
เฮ้ยก็เอาเอาไปสองข้อสามข้อก็พอแล้วนะ
แหม
อะไรนะ
อย่าเหมือนครูออยขอร้อง
ทำไม
สองข้อ
เฮ้ยอัดเสียงอยู่
สองข้อหนึ่งข้อมาเป็นข้อย่อยเลย
เออแล้วใช้ เอนไซม์ไป
ทำไม
อ่ะย่อย
ย่อย โอ้ย
อ่ะไม่ใช่เหรอ
ยาคู
กรดอะมิโนแล้วโอเคไหม อะมิโนมันย่อยโปรตีนเนี่ยเหรอย่อยนี่ได้ไงล่ะ อ่ะ จงเขียน overtone
กู
ที่
ใจก็มาละลาย
สามในท่อปลายปิด
ยา
เขียน overtone ที่สาม
อ่ะและหา F คือให้หาความถี่ ใช่ไหมแล้วก็หาอะไรครับ หา ฮาอะไรนะ harmonic ใช่คือหาความถี่หา harmonic ฮาร์โมนิก เมื่อท่อยาวหนึ่งเมตร เมื่อท่อยาวหนึ่งเมตรโอเคครับ ก็วาดอะไรขึ้นมาก่อนเลย
วาดท่อ
วาดท่ออะไรก่อนท่อปลายอะไร
ปิด
ปลายปิดก่อนอ่าท่อปลายปิดนี่วาดเลย
วาดเลยก็ไม่ตรงกับครู
ทำไมนะ
ก็วาดเลยอ่ะ
โอ้สาธุอ่ะ เอ่อเมื่อท่อยาวหา
อะไรอะ
F ต้องบอกอะไรถึงจะหาได้ มันสูตรมันมี V กับ L ใช่ไหมต้องบอกใครด้วย อ่ะเราและ
ความเร็ว
V เสียง เท่ากับสามร้อยสี่สิบเมตรต่อวินาที
โอ้ย
ไอไอควิกที่มันผิดเนี่ยเธอใครไปบอกว่าหน่วยเป็นเซนติเมตรต่อวินาทีอ่ะต้นฉบับของใคร ผิดกันทั้งห้องอ่ะมีคนได้เต็มอยู่คนเดียวทั้งห้องนะ อีกคนหนึ่งเกือบจะได้นะแต่ที่ผิดตรงหา part diff ผิดนะส่วนที่เหลือก็ได้ C บ้างนะ มีแก๊งนี้ได้ถูกข้อบอลลูน ข้อบอลลูนแก๊งก็ผิดหมดเลยนะไม่รู้ต้นฉบับมาจากไหนนะ ไปแก้ด้วยนะไปแก้ให้ถูกด้วย คนที่ถูกก็มีเนี่ยเนี่ยโอมถูกเนี่ยเนี่ยแถวๆเนี้ยถูกแต่ถ้าถูกหมดแล้วก็ของของอู๋อ่ะอู๋ถูกทั้ง ทั้งหมดเลยนะแต่จริงก็น่าจะถูกทั้งหมดแหละแต่ไปผิดอีกตรงหน่วยอะไรนะ
จำนวนเว
หน่วย V ใช่ไหมมันต้องเป็นเมตรต่อวินาทีอ้าวว่าเลย overtone ที่เท่าไหร่ ที่สามก็อย่างน้อยนักเรียนดูสิ overtone ที่สามเนี่ย สังเกตก่อนนะที่เราเรียนเรียนมาเนี่ย ท่อปลายปิด overtone ที่ที่เท่าไหร่นะ overtone ที่สองแต่มีกี่บับ
มี
มีสามบับเพราะนั้น overtone ที่สามก็ควรจะมีเท่าไหร่ มีสี่บับก็คือจิกไว้กี่จุดสี่จุดนั่นเองนะอ่ะว่าแล้วก็จิกเลย เล็งๆหน่อยนะ
เป็นไก่อ่ะ
ทำไมครับอ่าแน่นอนเพิ่งชนะอะไรนะ
อ๋อ
ไอ้ที่ ไม่เคยใช่
สตรง
วัดที่ขายรถอะ
อะไรอ่ะ
วัดฟอร์ดนะ อ่าไม่ใช่เหรอ
แมนยูแพ้กี่นัดนะแมนยูอ่ะ
เฮ้ยถูกปะเนี่ยครูพูดผิดใช่ไหม ต้องจิกกี่จุดสาม
กี่นัดแล้วเจ็ดนัดแล้ว
เออว่าไปเถอะเอาให้มาได้กี่กี่ ภายในให้มาได้กี่กี่โลภายในอ่ะ เอาว่าไปแล้วนี่หนึ่งโล อันนี้ก็หนึ่งโลอันนี้ก็อีกหนึ่งโลแล้วก็อีกอะไร
แพ้ แพ้ไม่เหรอ
เอ้ยวาดให้สวยนะอย่าวาดเกิน over ออกมาอย่างนี้ไม่ดี อ่ะได้แล้วครับนี่คือ overtone ที่เท่าไหร่
ชนะ
overtone ที่สาม อ่ะตัวนี้ก็เป็นอะไร
ถ้าเลสเตอร์ชนะ
เป็น antinode
เขาก็น่าจะเขาก็ เลยนะพูดเลยนะ
อะไร ท่อยาวหนึ่งเมตรไง
ไม่เสียอะไรไม่เสียอะไรเราไม่เสีย
โอ้ยแล้วแต่เลยออกแบบเอง สิบเซนก็ได้ L เท่ากับหนึ่งอะไรนะ หนึ่งเมตรอ่ะ เอา L กับรูปร่างในท่อมาหาใครอันดับแรก หาใครก่อนครับ อ่าหนึ่งอ่าวิธีทำ
หา F
ต่อไปนะทำสมุดส่งต้องเริ่มจากวิธีทำต้องเริ่มจากหาอะไรหาอะไรหาอะไรออกมาอันหนึ่งหาเฮ้ยหา F เลยเหรอใจเย็นๆหาอะไรก่อน
ความยาวท่อ
หาแล้วเรายินต้องหาแล้วบอกมาแล้วหาแลมด้าจากรูปเอาว่ามา L คือเท่าไหร่ก่อนเลย
หนึ
กิโล่
งเอ้ยสาม
สามลูกกับอีกครึ่งก็เป็นเท่าไหร่
สามจุด
สามแลมด้าส่วนสองบวกใคร
เออ ลำดับส่วนสอง
เฮ้ยสองได้ไงเราครึ่งลูก
ลำดับส่วนสี
กำลัง่สี่เอาจัดมาแล้ว
เจ็ดส่วนสี่แต่ลำดับส่วนสี่
เจ็ดแล้วนะ
ลำดับ
เจ็ดแลมด้าส่วนสี่เพราะฉะนั้นแลมด้าเท่าไหร่
ส่วนสี่
ก็แทน L ได้กี่เมตรไป
เอาได้หนึ่ง
ได้หนึ่งเมตรใช่ไหมเพราะแลมด้าคือเท่าไหร่
ลำดา สี่ส่วนเจ็ด
สี่คูณด้วยหนึ่งหารได้อะไรหารได้เจ็ดอ่ะ
เจ็ด
ก็เป็นสี่ส่วนไป
สี่ส่วนเจ็ด
สี่ส่วนเจ็ดหน่วยเป็นเมตรอ่ะเป็นคำตอบที่หนึ่งนี่อย่างนี้ ถูกไหม ได้แลมด้าเสร็จแล้วรู้จำนวนบับแล้วบับเท่าไหร่ครับเนี่ย มีกี่บับ
สี่บาท
มีสี่บับท่อปลายปิดหาใครได้นะครับสอง
หา V
หา F หา F อ่าจากท่อปลายปิดคือ
N หา F
F ที่ N ใดๆใช่ไหม คือเท่าไหร่
เศษสี่
สอง n ลบเฮ้ยศูนย์ที่เอาศูนย์มา
สอง N ลบหนึ่ง V
v ส่วน
สี่ L
สี่ L ก็แทนค่าไปสิแล้วเท่าไหร่ ก็เป็นสอง n คือจำนวนบับใช่ไหมอ่ะเมื่อ n เป็นเท่าไหร่ n เท่ากับเท่าไหร่ สี่อะไรสี่บับก็เป็น สองคูณใครครับสองคูณสี่ใช่แล้วอ่ะสองคูณสี่นะ ลบใคร ลบหนึ่ง คูณด้วย v v เท่าไหร่ v สามร้อยเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย อ่ะ สามร้อยเท่าไหร่ อ่าเดี๋ยวเอาเอาไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวจะไปตอบคำมันอีกก่อน ก็คูณด้วย v ส่วนใครก่อนเลย v ส่วน สี่ L เพราะฉะนั้นตัวข้างหน้าได้เท่าไหร่ครับ Fn ได้เท่าไหร่เจ็ดใช่ไหมเจ็ดอะไร เจ็ด v ส่วนใคร สี่ L เพราะฉะนั้นเป็นฮาร์มอนิกเท่าไหร่ครับ เป็น H อะไรตัวนี้ เป็นกี่เท่า
เป็น
กี่เท่าของ v ส่วน สี่ L ล่ะ มันกี่เท่าของ v ส่วน สี่ L เฮ้ยตัวเลขข้างหน้ามันเลขอะไรเออก็ตอบไปดิฮาร์มอนิกเท่าไหร่
เจ็ด
ฮะ จะมาอื่นเดินอะไรหรอหรือถ้าคิดไม่ได้ทำแบบนี้ F ศูนย์ มันคือตรงนี้ถูกไหม เนี่ย F ศูนย์คือตรงนี้
อ่า
อ๋อโอเค ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คือ เอฟ ศูนย์ ตรงนี้ใช่ไหม
อ่า
คือ เอฟ ศูนย์ เนี่ยมันต้องเกิดกี่แบบแบบเดียว แล้วนี่ก็นับไปสิมันมีหน้าตาแบบเนี้ยทั้งหมดกี่อันเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย
หกเจ็ดอัน
แบบเนี้ยกี่อัน
เจ็ดอัน
ก็หนึ่งอันสองอันสามอันสี่อันห้าอันหกอันแล้วก็เจ็ดอันเห็นไหมก็นับจากนี้ได้ ก็เป็น H อะไร ฮาร์โมนิกที่เจ็ด
เจ็ด
K ยัง
เคแล้วครับ
เอออ่ะถ้าไม่ K ก็ K ซะนะ
เอฟก็ได้โอ
ฮะ
เค
เอาต่อไปหา F ครับเมื่อรู้เป็นฮาร์โมนิกที่เจ็ดแล้วใช่ไหมเอาและ Fn คือเจ็ดคูณไง สามเท่าไหร่ สี่ศูนย์หารด้วย
สี่
สี่ L คือหนึ่ง L คือหนึ่งถูกไหมล่ะอ่ะกดมาเร็วๆโดยด่วน จึ๊ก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 เร็ว
เปิดให้บาส
ฮะโอ้ไปเห็นอย่างมาเลยอ่ะ อ้าว หายไปหนองคายเลยนะ
ทำไมอ่ะ
หายไปเลยนะ อ่าคำตอบคือเท่าไหร่ ห้าร้อยเท่าไหร่นะ เก้าสิบห้าเฮิร์ตซ์ใช่ไหม อ่าถ้าครูถามหา เอฟ ศูนย์ ตอบเท่าไหร่ครับ ถ้าหาเอฟศูนย์
ห้าร้อยเก้าสิบห้าเอ้ย
ถ้าหา เอฟ ศูนย์ ต้องตอบเท่าไหร่เร็ว ในเมื่อเป็นฮาร์โมนิกที่เจ็ดหา เอฟ ศูนย์ ก็เอาใครไปหาร
เจ็ด
ก็เอาเจ็ดไปหารอ่ะและ เอฟ ศูนย์ เท่ากับ ก็คือห้าอะไรนั่นเอง ห้าเก้าห้าหารเจ็ดอ่ะต่อมาเท่าไหร่
ห้า
แปดสิบห้าหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์นะ เสร็จแล้ว โมแต่นี่อยู่เปล่าฮะ
ไม่แต่ละคือ
ไม่บอกนะ เอ้ยครูเขาไม่สบายไปนี่ยังฮะ ไม่มีอะไรหรอกเออ
กลัวปวดท้องเปล่า
โหปวดท้อง
ใช่เปล่า
แอะ
ใครบอก เฮ้ยปิดปิด กดอัดสต็อกก่อนเร็ว เร็วเร็ว